เอาแม่ยังอีกเนอกบาดนี้แม่พี่น้อง ได้กรรไกรไม้ห้ำผัก อันขาข่อยมุนปานห้ำบัดนี้ เอาตัดต้นผักขาโชว์ก่อน กินแห้งเนาะผักขาเนาะ ถ้ามันถูกตัดไปเนี่ยกลิ่นมันออกเลยเนาะพี่น้อง จึ๊บ มันขาดอยู่บ่แม่ คมแห้ง
มันขึ้นใหม่
<laughs> คันมันใหญ่หลายมันก็นั่นเนาะ เอาไว้หั่นละ เดี๋ยวมันก็นั่น ระวังหนามของเจ้าเด้อ
แต่งมันพี่น้อง ให้มันขึ้นมีซ้ำสิกิน
ไหนมาพ่อตัดเบิ่งดู
ตัดงามันออกนำ เออ คีบหญ้าออกในทางขางมันนะ ขางกอมันนะ เออ กรรไกรนี่มันใช้ได้พ่อ
โอ้ย ยังหนีบมือเจ้าของเด้อ นี่ขาดอีหลีเด้
แม่น คมได้
เดี๋ยวเผลอลืมเข้านะ เอาใบมันจงไว้อยู่เนาะ
ตัดออกโลด แต่งออกโลด ให้มันเหลือแต่ง่า มันเหลือแต่ต้นมันก็ได้
ขึ้นมางามเลยแม่
แม่น เกินอาทิตย์หนึ่ง ได้กินยอดมันนะ ระวังมือ
โอ้ ขยันเด้อพี่น้อง บ่แม่นแนวธรรมดาเด้อ
อยู่หั่นล่ะลูก ต้องมานำแม่ดอกมันหก ยอดมันก็มีเห็นบ่ เก็บเอาไปกินแม่ยอดมันนะ
เดี๋ยว
พอแล้ว โอ้ย ยอดมันพอ พอ พอ มันต้องขึ้นใหม่อันน่ะ บ่ต้องตัดตัวน่ะ
ตัวนี้เลย
เออ ตัดตัวลุ่มมา ตัวห้อยเขาตัดได้ค่ะ เอาไว้มันขึ้น เออ ตัดตัวลุ่มค่ะ ตัวลุ่มมันตัด ปุ่นข้างค่ะ ตัดทางน่ะ งาทางนั้น
ไหน งานี่บ่ นี่
เออ เออ ตัดออก อีก เออ พอ นี่เห็นบ่ ตัวเขาตัดอะมันโป่งพี่น้อง ตัดออกเลย ตัดออกอีก ซอยออกเลยงานนี้น้อยอีเงี้ยมันนะทั้งขางนะ ที่มันสีกระเดะออกมาหานา
เนี่ย
บ่นี่นี่ นี่ตัวนี้แม่งาตัวนี้ เออเอาออกเอาออกเงามันนะ
เงาเนี่ย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
แต่งมันแต่งมันเออ เออให้มันขึ้นใหม่ นิบอีกก็ได้ตัวนี่ นี่ตัวนี้นิบออกอีกนี่ มันเห็ดกระแดอยู่นะ ยอดมันเอาไว้เด้อ ไว้กิน พอ เท่านี้ตัดออกเลยตัดอยู่หลุมพี่เออ หนีบเลยระวังมือ หนีบเลยพอหนีบออกเลย
นี่
หนีบอยู่หลุมเลยหนีบเพียงกันนะเออ เออคีบออกมา ตัดอีก
นี่เลยบ่
นั่นละ เอาแบบนั้นละ เออ เออ หนีบออกอีก ออกเลย เออแต่งออกเออ
โอ้ยถือ
พอละ เดี๋ยวมันออกเนี่ยเต็มต้นเลย
เนาะ
ตัดออกเลย ใช่ เออ
ก้มเด้พี่น้องเลย
โอ้ย งามันละแข็งเติบเห็นบ่
เป็นการออกกำลังกาย
ใช่ งามันแรง
เดี๋ยวสองอัน
อันนี้ได้ต้นนะ เงียบ
นี่คือน้อยเลย
เงียบออกเลยเงียบยอดมันนะ
เงียบมันเยอะเอาแต่ยอดเนาะ
เออ นั่นแหละช่างมัน ไป
นี่เลย
แต่งเลย แต่งต่ำๆเออ แม่น
นี่หมด
ช่างมันเถอะมันก็สร้างมันหลายต้นอยู่
เดี๋ยวอันนี้บ่เห็นต้นเราอันนี้ออกก่อน
ทางขางมันเนาะ มันไกลเด็กขักอยู่เด้
ยาวให้มันพี่น้อง
แล้วก็แต่งใบแก่มันออกอันนี้ค่ะเพราะว่าคอยตัดแล้ว
แต่งใบแก่
เดี๋ยวไปเอายอดมันออกล่ะ ทางเออ เออในทางลม พอละอันนี้คอยตัดมันแล้ว เดี๋ยวตัวตัดแล้วมันโป่งขักแท้ๆเนาะพุ่นนะพี่น้อง พุ่นยอดมันนะ เอาขอห้ากระตัดตรงสี่หามือ นี่อันนี้หนีบออกเลย โอ้โอ้เจ้าพ่อ นี่หนีบตัวนี้หนีบตัวนี้
นี่มันนี่ออกเลย
เออ
ถอยออกเจ้า
เออนั่นแหละ พออันนี้ตกแต่งตัวนี้ด้วย
อันนี้นะ
บอบอ พอละ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาน้องลิลลี่ มาซื้อของโลตัสพี่น้องเอ้ย ยามคะแลงประมาณ 4 โมงแลงมั้งครับ ช่วงนี้ครับ ทุเรียนพี่น้อง ในโลตัสก็มีขายเลย ครับ ครับผม นี่ครับ มาเฮ็ดหยังครับ
สวัสดีค่ะ พาเด็กน้อยมาตากแอร์พี่น้องค่ะ
ค่ะ
แต่เฮือนไรมันฮ้อน แม่น บ่ซื้อหยังดอก มาย่างเลาะ
มาย่างเลาะพี่น้อง ย่านหลานเหงาเนาะ
สิมาซื้อหน้าอัน ห้องน้ำก่อนมีบ่
ย่านหลานเหงา เพิ่น
นี่ไง นี่ไง
มาหาเบิ่งแนวอันสีดก้นล่ะพี่น้อง แนวสีดชักโครกมันจักบาทแม่นี่
100 กว่าบาทหนึ่ง
ตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
มันใส่แทกันได้เบิดบ่ล่ะ
ส่วนมากก็มาตรฐานก็ใส่ได้หมดแหละ
เอา 139 ดีกว่า
เออ เอา อยู่พุ่นมันหัวเนาะล่ะเนาะ
นี่เนาะ ตัวนี้เนาะ
เออ เอา เดี๋ยวพอเบิ่งตัวนี้มันก่อน เออ ตัวเดียวใช้ได้
เออ
ไปให้นี่เฮา
ปลาสะโพกก็มีนะ
ฟักบงฟักบัวมีหมดแหละ อันนี้ก็เป็นแนวขัดสีรถ ทาสีรถก็ว่าไปละพี่น้อง แม่
ขอสีแนวนะไปตัดหญ้าแก๊บๆ
อ๋อ กรรไกรใหญ่
แม่น
จักบาทละนี่นะ
200 กว่าบาท
ไม่หยังอะ
ไม้แขวนเสื้อ
เออ
ชิ้นละ 20 บาท
ไม้แขวนเสื้อพี่น้องเอ๋ย ไปพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังย่างหาซื้อของกิริจอกหลอกเพิ่นนะพี่น้องเอ๋ย
น้อยเหรอ คือน้อยแท้ มันก็บ่มีหน้าใหญ่
จะอยากได้โต๊ะกับข้าวบ่
เออ นี่ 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 อู้ อันนี้น้อย
อ๋อ ตัดนี้แหละ
คือจะเฮ็ด
นั่นเด้แม่ อันเทิงนี่ใหญ่เติบนี่ 600 เนี่ย
บ่ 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 ข้อยอยากได้โต๊ะตั้งซื่อ
อ๋อ
มันบ่น่าใหญ่
เพิ่นคืออยู่ไห้แท้มื้อนี้เนาะ ไปพี่น้องเฮา ของแม่ครัวมันเดี๋ยวได้หยังแหน่มื้อนี้ก็ได้
ไว้คนลาบ น้อยไปบ่
ใส่
ไว้คนลาบ
นี่พี่น้อง มาไว้คนลาบบ่ แต่ว่าอันนี้ดีเนาะ อันนี้สำหรับแบบคนในเมืองมันใส่เนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ้านนอกเฮาก็ใส่แบบกระทะเชฟเหล็กเฮานั่นล่ะ
หม้อดำๆ
หม้อดำๆ เฮานั่นล่ะ มีหมดอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยว นี่พี่น้อง นี่ ผู้ใดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขาย ผู้ใดครบหมดเลย ครบวงจรหมดละ โลตัสกูมื้อเนี่ย ดีเด้ <laughs> มานะ
ว่า
โอ้ แม่ แม่เอ้ย วันนี้มันหูเลยพี่น้องเอ้ย แม่คงมันสิได้
เสียง
เออ ก็เขียงขึ้นจะหักเลย
เขาหักตัวหักบางบาง
เออ
ไปใส่ในบ้าน
ถอดครบกัน ไป สี่ชีวิต นี่ เนี่ยเห็นมันก็เป็นวงกลมไป พี่น้อง ก็เป็นวงกลมเท่เลยว่ะ เนาะ
เบิ่งซื่อๆ
แจ๊ะ เอ้ ไป ไปพี่น้องย่างไปเลย ได้ยังทางนั้น ทางพี่น้อง น้องคน ถ่ายแบบนี้จังเห็นนำกันหมดเนาะ <laughs> เห็นนำกันหมดทุกคน ถ่ายแบบนี้ ครีมอาบน้ำ เพียบ
ยาล้างแผลบ่นี่
ใช่
เกลือบ่
เออ น้ำเกลือ น้ำเกลือ เอาบ่นี่
เอา เอา ใช้ยาแดง
ว่าบ่ไง เออ เนี่ยยาแดง เวลามีดบาดมือเขามีให้เบิ่งพร้อม นี่ ขนมพี่น้อง จ้าเป็นตาแซ่บ ปลาแดก ซุมื้อนี้ทั้งห้างทั้งหยังก็บ่อึดขายเนาะ ปลาแดกก็เต็มเลยพุ้นน่ะ
บ่ได้ฮอดโต๊ะฮอดเจ๊ะ มาตั้งใจมาซื้อโต๊ะ
มันร้องเพลงเดี๋ยวพี่น้อง
E-I-E-I-O เฮีย
เพื่อนเดี๋ยวนะแค่ธรรมดา
เฮียเฮีย เออเอาน้ำไปเลยนะ มาหน้าน้อยไปลง
เอาจักอัน
อันเดียวพอ ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนยามมื้อเช้า
ไป เดี๋ยวมาย่างเล่นก็มีแฮงอะเนาะลิลลี่เนาะ
เป็นตาหอม มันเป็นตาหอม ไม่เอาอันนี้ เอาอันนี้หอม
มันยาปรับผ้านุ่ม
หอมอยู่บ่ว่าแบบ เอาแบบอื่นดู ไก่ตุ๊ดตุ๊ดไก่ ไก่ตุ๊ดตุ๊ดไก่ มีนมให้ลูกกิน
มื้อนี้ฮู้เป็นพิเศษว่าพ่อจะมีรางวัลหยังให้เนาะวะ มีรางวัลหยังให้เนาะนี่วะ
รางวัลหยังล่ะ รางวัลมะกอกมีบ่
<laughs>
เอามะกอกแทนบ่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง สามถุงลองเบิ่ง
รอคิดเงินพี่น้อง อันนี้นั่งท่าเจ้าเฮ็ดหยังบ่เนี่ย
พิซซ่า
ซื้อพิซซ่าเด้อพี่น้อง สงสัยกินกับแม่มื้อนั้นติดใจมั้ง
คนละร้านกัน
เอาล่ะ ความหมายติดใจพิซซ่านะ
แซ่บ
อยู่ทางเข้าพอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอน้องซื้อพิซซ่าก่อน โดนบ่ล่ะนี่แม่ มันสิโดนอยู่บ่
10 นาที
นั่นผู้ค่อยไปถ่ายรถเด้อ ไปโอเคพี่น้อง นั่นร้านพิซซ่าเพิ่นพี่น้อง เอามาฮอดเฮียนแล้วพี่น้อง ใส่มาใส่มึงดูกรรไกรเจ้าเนี่ยซื้อมา
แก๊บ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบแล้วน้องมนต์มันมียานี่ล่ะ ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในยูทูบแหละพี่น้อง แชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณจากใจดีนะพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า